ขอบคุณ ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคำอวยพร ขอให้ทุกสิ่ง นี้ได้ย้อนกลับไปยังทุกท่าน ร้อยพันเท่าทวีคูณ และขอให้ทุกท่านมีสติ มีสมาธิ เข้าถึงปัญญาที่แท้จริงของตน นำพาชีวิตตนพ้นจากทุกภัย และ ไปถึงเป้าหมายที่ปรารถนาตามวันเวลาที่กำหนด ขอให้ ได้ใช้ชีวิต อย่างมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ด้วยวิริยะอุตสาหะ อริยทรัพย์ ที่มีอยู่ภายในตน ขอให้ อยู่ในอ้อมกอดของจักรวาลที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก และเมตตาอันไม่มีประมาณ ขอให้ทุกท่าน ได้เป็นของขวัญของโลกใบนี้ และใครก็ตามที่ได้เจอ ท่าน ก็เขาจะรู้สึกถึงว่าเขาโชคดีที่สุด ขอบคุณมากนะครับ